สวัสดีครับเสาร์วันศุกร์ครับพี่น้อง เบิ่งนี่เลยครับ
ห่อข้าว
มีหยังแหน่มา ต้ม ข้าวต้ม หมู ไข่ต้ม มาแล้วก็ไป นี่ครับเด้อ เฮ็ดงาน แต่ละเช้า วันศุกร์ก็ดีแน่ สิมีแฮงแน่ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นหยุดกัน <laughs> แต่ก็เฮ็ดคือเก่าแหละ เฝ้าเนาะ เฮ็ดคลิป อึ๊บ กฎตามระเบียบตั๋ว เลยว่าแต่ชาวบ้านเขาได้จั่งใด ก่อน โรงพักก็บ่ถ่าย